สวัสดีครับเพื่อนสำหรับวันนี้นะครับผมจะมา ติดแร็คหลังคารถนะครับพอดีว่าเพิ่งสั่งของไป เขาเพิ่งมาส่งเมื่อวานตอนเย็นอะวันนี้ตอนเช้าก็เลยเดี๋ยวจะมาลองติดตั้งกันดูเลย อุปกรณ์ที่เราได้มาก็ แยกไว้แล้วนะครับมันก็ดูงงๆนิดนึงตัวนี้จะเป็น เสา คานของแร็คนะครับผมมันคือเสานี้จะยาว หนึ่งจุดหนึ่ง เมตรแต่จริงๆร้านค้าเขาแนะนำหนึ่งเมตรนะครับผมสำหรับ รถเก๋งเล็กแต่ว่า ผมเนี่ยต้องการให้มันยาวขึ้นมานิดนึงเพื่อที่ จะทำตัว ดี ไอ วาย เพิ่มตรงขอบนะครับเป็นเป็น เสาของทาร์ปอ่ะ ก็จะได้มาสองเส้นนะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ ติดกับ ตัวบนรถอ่ะเนี่ยมันจะวางมันจะวางแบบนี้นะครับผม แล้วก็จะมี ยางกันขูดอ่ะคือถ้าไม่มีอ่ะ มันขูดแน่นอนเพราะว่าพื้นเป็นเหล็กนะครับผม เนี่ย พื้นเป็นเหล็กแบบนี้นะครับ ก็มียางมาให้แบบนี้ตัวนี้ก็จะมีสี่ตัวนะครับเพราะว่ามันเป็นสี่มุมอ่ะแล้วก็ตัวนี้นะครับตอนแรกก็งงนะว่ามันทำไมมันมีสามตัว มันทำไมมันมีสามชุด เพราะแต่ละชุดเนี่ยมันมีเห็นไหมสี่ตัว แต่พอไปดูแบบ ที่คนอื่นติดอ่ะก็เข้าใจว่ารถแต่ละคันระยะมันต่างกัน ใช่ไหมตรงตรงขอบประตูอ่ะ เขาก็เลยให้มาสามแบบเลยถ้าเราใช้ แบบไหนแบบหนึ่งได้ก็ ก็โอเคละอีกสองอันก็เอาไว้ใช้กับแบบอื่นแล้วกัน แล้วก็ส่วนพวกนี้นะครับก็จะเป็น อะไหล่ต่างๆที่ช่วย ประกอบตัว แร็คนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับผมซื้อเพิ่มมา สองตัว เอาไว้ ดี ไอ วาย เพิ่มตัว เพิ่มเป็นเสาทาร์ปนะครับผมก็จะ นี่มันก็จะอยู่แบบนี้ นี่ เสาทาร์ปก็จะสามารถ ติดอยู่กับตัวนี้ได้นะครับแต่ว่าอันนี้เอาไว้ที่หลังไว้คลิปหลัง คลิปนี้เรามาติดแร็คหลังคารถให้รอดกันก่อนดีกว่า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปติดตั้งกันเลยไป
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรามาที่รถกันแล้วนะคะ เริ่มเลยไหม
เอออันดับแรกก็ทำความสะอาดก่อน เพราะว่า อันนี้ไม่ได้จอดในบ้านอ่ะมันตากหมอกหน่อยนึง โอเคครับ ผมก็ไม่รู้นะว่ามันติดยังไง ก็เดี๋ยวลองทำเป็น step step ไปเลย ตอนนี้ก็ได้ระยะแล้วนะครับ ผมจะให้มันห่างประมาณสักสามสิบเซน จากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ ก็ให้มันสัก สามสิบเซน โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมไปส่งปลายทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะจัดการต่อเอง เมื่อกี้นี้ค่อนข้าง งงกับการใส่ เหล็กยาวของส่วนนี้นะครับ เนี่ยมันใส่เข้าไม่ได้นะครับ แต่ว่าก็ทำได้ละ เดี๋ยวจะทำให้เสร็จทั้งสี่ข้างเลยนะครับ เราต้องกดตัว น็อตฝั่งนี้ไว้นะครับผม กดไม่ให้มันเลื่อนแล้วก็ เอาเหล็กนะครับ สวมเข้าไปเลย ประมาณนี้นะครับผมก็ ยังไม่ได้ใช้หกเหลี่ยมขันนะครับ เดี๋ยวเอาไป วัดติดบนหลังคารถก่อนนะครับ พอเราเอามาวางแล้วนะครับ เราก็ปรับ ระยะเอาตามใจชอบเลย ตัวนี้จะห่างอยู่ประมาณสักสามสิบเซนนะครับผม แล้วก็ส่วนด้านหน้าจะอยู่ตรงเนี่ยรูตรงนี้จะอยู่ประมาณกึ่งกลางตรงนี้พอดีเลย เพราะว่าเผื่ออนาคตเราจะใส่ใส่ของเพิ่มนะครับ ก็อาจจะต้องรับน้ำหนักก็เลยแบบ ไม่อยากให้มันห่างกันมากนะครับผม แต่เหล็กก็ดูแข็งแรงใช้ได้เลยนะ แล้วก็สังเกตดูนะครับ ผมจะเอาฝั่งนู้นไว้สั้น แต่ว่าฝั่งนี้ผม เผื่อออกมายาวนะครับผม เพราะว่าต่อไปผมจะเอาทำ ดี ไอ วาย ตัวเสาเพิ่มนะครับ พาดตรงนี้ แล้วก็ทำเป็นแบบ ทาร์ป กามาด้านข้างรถนะครับผม ขั้นตอนต่อไปก็คือการติดเจ้าตัวนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร เรียกว่าเพจหรือเปล่า เอาผมจะเรียกว่าเพจแล้วกัน ติดตั้งเพจตัวนี้นะครับ มันจะมีมาให้ทั้งหมดสาม แบบอะ คือสั้น กลางแล้วก็ยาวสุดนะครับผม ที่ผมวัดขนาดดูพอดีแล้วเนี่ยก็คือตัวกลางนะครับ ขนาดกลาง ก็จะมีมาให้ทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองติดดูกันเลย เดี๋ยวผมจะใส่อีกด้านหนึ่งให้ดูนะครับ คือด้านนั้นน่ะใส่ไปแล้ว แต่ว่าไม่ได้ขันสุดนะครับผม เดี๋ยวใส่อีกด้านหนึ่งแล้วก็จะได้ขันทั้งสองด้านมันล้างกันจะได้แน่นนะครับผม ขั้นแรกเลยก็ใช้ น็อตตัวนี้นะฮะ ใส่เข้าไป ก็ใช้ตัวเพจนี้นะครับ สวมเข้าไปแบบนี้นะฮะ แล้วก็ใช้ตัวขั้น อ่า เรียกว่าอะไรไม่รู้นะครับ เนี่ย สวมเข้าด้านใต้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยแหวน เราจะใส่ตัวนี้เข้าไปเลยนะครับ มันจะใส่ยากนิดนึงก็คือเราต้องเอาน็อตตัวเมียนี้นะครับ ยัดเข้าไปในรูนี้ให้พอดีก่อนนะฮะ นี่นะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า นี่แบบนี้ นี่ก็ได้ละ เดี๋ยวผมจะหมุนปรับทั้งสองด้านนะครับ ให้มันแน่น ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ติดแร็คหลังคารถ Celerio ทำเอาเหนื่อยพอสมควรเลยนะครับ คือมันไม่ได้เหนื่อยอะไรนะ คือมันงง แล้วก็งมทำอยู่นานนะครับ กว่าจะเข้าล็อกกัน เดี๋ยวผมพาไปดูรอบๆนะครับ ว่ามันเป็นไงบ้าง ความแข็งแรงก็นี่นะครับ ดูตามนี้เลย นี่ นี่ผมจับตัวแร็คนะครับ แล้วก็เขย่า ฮะ รถสั่นเลยนะครับ แต่แร็คก็ยังแบบแน่นตึกเลยอะ คือ น่าจะแข็งแรงมากเลย นี้นะครับ ตัวสลักเนี้ย ตอนแรกผมบอกว่าให้หันลงด้านล่างใช่ปะแต่ทีนี้ เวลาที่ขันแล้วนะครับ ตัวนี้มันลอยขึ้น ลอยขึ้นมา อ่า ถ้าใครจะทำตามนะครับ ให้เอาสลักนะครับ สลักเนี่ยให้มันอยู่ด้านบนนะครับ เวลาที่เราหมุนตัวนี้นะครับ มันจะกดตัวนี้ลงไปทำให้แบบมัน แนบมากกว่านะครับ แล้วก็ไม่ขยับเลยเห็นไหมนี่ แข็งแรงมาก ส่วนเวลาเปิดปิดประตูก็ไม่มีปัญหานะครับ นี่อันนี้เปิดประตูใช่ไหมครับ แล้วก็ปิด ปั๊บไม่มีปัญหานะครับ เพราะตรงนี้มันเป็นแค่ส่วนของยางขอบรถนะครับ เนี่ย เปิดปิดก็ไม่เป็นไรเลย มันคนละส่วนกันนะครับ ไม่ต้องกลัว โอเคครับ คลิปนี้ก็จะเท่านี้แหละครับ ผมพามาทำให้ดู แล้วก็ส่วนในเรื่องของสินค้าผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้ คือเขาไม่ได้จ่ายนะ แต่ว่า ถ้ามีของดีและถูกก็อยากจะบอกต่อให้ทุกคนรู้ด้วยนะครับผม แล้วก็แร็คหลังคาตัวนี้นะครับ ไม่ ได้ใช้เฉพาะรถของ Celerio นะครับ สามารถใช้กับรถ เก๋งได้เกือบทุกรุ่นเลยนะ เขาบอกว่างั้นนะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ